อันนี้คือวัดมหาธาตุ
เต็มอ่ะที่จอดรถอ่ะ
รัชกาลที่หนึ่ง
รามาธิบดีที่หนึ่ง
สร้างเมื่อหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด เข้าตรงไหน อันนี้วัดมหาธาตุค่าเข้ายี่สิบบาทเหมือนกัน คนเยอะแต่วัดตะกี้เลย คนเยอะมากอ่ะ มีร่มให้ด้วย แต่ดีนะ ที่ว่ามันไม่มีแดดแล้ว วัดมีคนเยอะ ไม่ดิ คนเยอะอ่ะ โอ้ตรงนี้
เขาไม่เห็นสวดว่ะหลับแล้ว
อ้าว สด เขาดูจากตรงนั้นแล้ว ดูจากตรงพื้นแล้ว
อ๋อ ตอนคืนน่าจะสวยนะเนี่ย
น่าจะมีไฟสวยอ่ะกลางคืนอ่ะ
เพราะน่าจะมีแสงไฟ อยู่ไหม
ไม่ ตรงนี้เอียงมาหน่อยนึง อ๋อ มีอธิบายด้วย อันนี้วัดมหาธาตุอยุธยา อ๋อ ตอนแรกก็ ไม่ร้อน หลังๆเริ่มร้อนแล้ว しっかり嗅いでたわ。
Muy bonito, muy bonito todo.
แต่เอียงน่าดู ลงไม่ได้ สรุปได้ไม่ได้ อ๋อ เขาให้ทำเป็นเอียง อืมเขาเป็นดันปราสาท อ๋อ มันตันเหรอ ไปไม่ได้ใช่ไหม
นะไม่ใช่ไปได้แต่ว่า
那他们对中国其实是都还蛮有兴趣，
อ๋อ มันต้องเดินอ้อม
多数的人都还蛮有兴趣。
โห ข้างนอกมันก็เป็นแบบที่สวยเหมือนกันนะ อืม แต่
Eh, si San Petta.
ตะกี้ก็บอกว่าสีสันเพชรนะ อืม เดินนี่ยังไงเลยนะ เป็นเหมือนวัดหลวงจริงๆอ่ะ
เออวัดมหาธาตุอ่ะ
อืม ใหญ่มีแบบเจดีย์แบบเยอะอะล้อมไปด้วยเจดีย์ นี่เขาก็บูรณะนะเนี่ย แต่ดีน้ำไม่ท่วมเนาะ
ตรงนี้ไม่ใกล้อะ
อืม
ไม่ใกล้น้ำ
อืม ถ้าน้ำท่วมแล้วจบเลย
วัดชัยวนารามมาใกล้ วัดศรีสันเพชรหนึ่งใส่วัดที่เราผ่านมา
ท่วมใช่ไหม
วัดศรีสันเพชรตรงนั้นแหละ
อืม
ที่เราผ่านมา
สวยเนาะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
เป็นหาด
เป็นเหมือนเจดีย์วัดเนาะ
The body seem like from the, the other part.
โอ้นี่นั่นเลยอ่ะ
โอ้นี่เป็นแบบอาคารเลยนะเนี่ย
นี่คือใหญ่เลยอ่ะ
เนาะ
นี่คือ นี่คือเขาเรียกอะไรสถูป
ยิ่งใหญ่เลยอ่ะ
สถูปอะไรนะสถูป
ดูนะ พระก็ยังอยู่อ่ะ
The water run immediately part in front here, but you know the maybe the family to take it away or the take it away.
ยิ่งใหญ่เกรียงไกร ของนักเรียน
What
อันนี้ก็เป็น วัดมหาธาตุเออ
ทางนี้
นี่นะคะ
แสงมันออกจังวะ อืม ถ้ามันชัดนะแต่แสงมันไม่แบบ มันฟุ้งเลย อันนี้เป็นบันไดขึ้น
วัดใหญ่มาก โอ้ตัดต้นไม้เลย อืมแล้วก็เดินมาได้ครบแล้ว กว้างใหญ่มาก
ถ่ายรูปมาเขียวสด อืมมันต้องสีสดแบบ ถ่ายรูปมาใช่ที่เอาสีสีอะ
นี่นะคะ วัดมหาธาตุ อยุธยา โอ้ยิ่งใหญ่มากเลย ขึ้นข้างบนกัน ดูยิ่งใหญ่มากเลย มหาธาตุอยุธยา เราก็เดินมาพอสมควรแล้วนะ จะขอกลับก่อนนะคะ มาได้สองวัด คือวัดเยอะมาก อ๋อเขามีดูให้ดูด้วย
พาไปดู
ฮะ อ๋อ ไปดูหน้าพระพุทธรูปก่อน
หน้าพระพุทธรูป
ที่เป็นต้นไม้อะเหรอ
เออ โหสมัยก่อนเนาะดูดิ
อืม ดูรุ่งเรืองมากเลยเลย
ดูดิยังสวยอยู่เลยอ่ะ
ทรงสวยมากเลย พระปางประธาน
ดูดิภาพเก่าอะ
ดูดิ อันนี้ภาพที่มัน
โหแบบ เจดีเนี่ยน่าจะเป็น
อะไรนะ โอ้ นี่ไง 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 นี่เหรอ
นั่นแหละเจดี
โอ้โห
แล้วถล่มมั้งเนี่ย
อืม น่าจะถล่ม วัดพระปางประธานมหาธาตุ นี่ เหลืออยู่แค่นี้ ปะ ไปดูไฮไลท์ ไฮไลท์คือ พระพุทธรูป ที่ มีหน้าอยู่ตรงต้นไม้ โอ้ ตรงนั้นเป็น เป็นเหมือน กำแพง เหลืออยู่เท่านั้น กำแพงวัด รวมแล้วยิ่งใหญ่มาก เกรียงไกร ถ้าไม่โดนเผา อันนี้คือเผาแล้ว แต่ก็ยังสวยงามอยู่เนาะ เสียดายมากเลย อืม ดูสิ ความสมบูรณ์ของกำแพง วัด คือมีหลายวัด มีหลายเจดีย์มาก ไม่น่าเลย ก็ยังดีที่ยังเหลือไว้ให้ดู เท่านี้ก็คือดีแหละ ก็ยังอนุรักษ์ไว้เนาะ นี่ไง เจอแล้ว ตรงนี้แหละไฮไลท์ ที่เขามาดูกัน ก็ทำไม ต้องดู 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 โอ้สมบูรณ์ สมบูรณ์ สมบูรณ์มาก หมายถึงว่าตรงนี้คนเยอะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เดี๋ยวชมกัน พระมหาธาตุ วัดมหาธาตุวัดมหาธาตุวัดมหาธาตุ อืมอันนี้เลยนี่เลย นี่คือไฮไลท์ของที่นี่เลย โอ้ นี่แหละเศียรพระที่อยู่ตรงต้นไม้ ตรงนี้คือไฮไลท์เลย เศียรพระที่อยู่ข้างใน เศียรพระพุทธรูปในรากไม้
อ่ะไปเรามานั่งกัน
เศียรพระพุทธรูป อยู่ในต้นไม้ นี่ คือไฮไลท์เลย
ตรงนี้เรียง
ต้นไม้
ฮาเล่ฮาเล่ถ่ายให้ครบทุกคนนะลูก
นี่เขาบอกว่าเพื่อแสดงความเคารพอย่า กรุณาอย่ายืนเหนือเศียรพระพุทธรูป อยู่ใต้ต้นไม้ ดูนะเป็นรากต้นไม้ เนี่ยแล้วก็มีเศียรพระพุทธรูปอยู่ตรงนี้ โอ้โห Amazing มาก ปึ๊บ ดูนะเศียร เศียรพระพุทธรูป อยู่ตรงต้นไม้ เศียรพระพุทธรูป อยู่ที่รากต้นไม้ โอ้โห เขาให้นั่งนะคะ ต้องนั่งถ่ายรูปห้ามยืน เศียรพระพุทธรูปในรากต้นไม้ต้องนั่งถ่ายรูปห้ามยืนถ่ายนะ ต้นไม้เลย นี่เลยต้นไม้มีเศียรพระพุทธรูปอยู่ อยู่ที่รากไม้ นี่คือไฮไลท์นะ ไฮไลท์เลย เนี่ยนะคะเศียรพระพุทธรูปอยู่ตรงรากต้นไม้ ก็มาดูตรงนี้ นี่คือเศียรพระพุทธรูปในรากไม้ เขาให้นั่งถ่ายรูปนะคะ ไม่ให้ยืน โอ้ ต้นไม้ก็ใหญ่นะ โทษนะคะ โอเค อ๋อ เขาให้นั่งข้างล่าง อันนี้ก็คือไฮไลท์เนาะ แล้วเราก็จะ กลับกันแล้ว จบการรายงานที่วัดมหาธาตุอยุธยานะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปจ้า